คุณต่อเราะค่ะเราก็เลยอยากจะมาแสดงภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยเชื่อเนาะว่าเราท่างๆให้แบบเพราะว่าดูจากนัวอย่อยมันจะค่อนข้างมีพมแบบเธอเลยก็ซอนข้าใจหลายๆคนก็จะเห็นว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือมีคนแสดงเยอะมากและทุกคนล้วนชื่อแอนค่ะจริงๆแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้ก็คือตั้งใจจะพูดถึงเกี่ยวกับไอดีนิตี้หรือว่าตัวตนว่าจริงๆแล้วแอนคือใครกันแน่ทุกคนล้วนแบบตื่นขึ้นมานะสถานที่นี้เราก็ไม่รู้เลยว่าที่นี่คืออะไรแล้วก็เรากำลังหนีอะไรอยู่ จริงๆแล้วก่อนหน้ามีสิ่นี้ภาพยนตร์เรื่องก่อนหน้าค่ะก็คือเรื่องเทอมสองสยองขวัญซึ่งมันก็เล่นกับความกลัวเหมือนกันเลยแต่ว่าตอนเนี้ยสิรู้สึกว่ามันแตกต่างตรงที่เทอมสองเนี่ยเราจะกลัวผีใช่ไหมคะแต่ว่าเรื่องนี้เรากําลังกลัวตัวตนอยู่หนูรู้สึกว่าตัวตนเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราไม่รู้เลยว่าจริงๆแล้วอ่ะเรามีกี่บุคลิกอยู่ภายในตัวแบบบุคลิกที่เราใช้กับครอบครัวหรือว่าบุคลิกที่เราอยู่กับเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วสิ่งก็เลยรู้สึกว่ามันแอบยากเหมือนกันนะเวลาที่เราแบบ มาเล่นแล้วเราก็ไม่รู้เลยว่าเรากาลังกลัวอะไรอยู่แล้วเราก็กลัวแม้กระทั่งตัวเองที่แบบเปลี่ยนหน้าไปเรื่อยๆทุกวิีอย่างนี้แต่ว่าคุงเนี่ยจะเป็นคนเดียวนล้นะหรือว่ายังไงต้องไปติดตามใช่สปอยมาไม่สปอยมากไม่ได้เดี๋ยวเล่าหมดเรื่องค่ะ <laughs> รู้สึกว่าด้วยความที่แอนเยอะมากเลยค่ะหนูก็เลยเหมือนจําเป็นต้องรู้จักกับทุกคนที่มาเล่นค่ะก็เหมือนพี่คงเด็กเขาก็จะแบ่งออกเป็นองค์ว่าแบบเอ้ยใครอยู่ในส่วนไหนองค์ไหนบ้าองอย่างเงี้ยเพื่อที่เราจะแบบมาเวิร์กช็อปพร้อมกันแล้วก็ได้เห็นเพื่อนสแสดงค่ะแล้วก็ได้รู้ว่าเอ้ยการสแสดงของเขามันเป็นแบบไหนเราต้องคอนติเนียจากเขายังไงเพราะว่าเราคือคนคนเดียวกันอืแล้ววิธีคอนิเนกับนักแสดงคนอื่นยงงียเมื่อเราเป็นเียวกันแลบบ้วัแสดงนเยอะแต่เราค่าิการเียต่างกันใช่จร มันยากมากรวมถึงแบบหนูเห็นพี่คงเดชเองก็คือแบบดูเครียดมากๆตอนที่แบบเฮ้ยมูดมันต้องคอนติเนียจากคนนี้อะไรเงี้ยอ่สิกรู้สึกว่าจังหวะหายใจอาจจะเป็นสิ่งสําคัญค่ะเราต้องแบบดูว่าเขาแบบหายใจยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบหนูรู้สึกว่าพอเราเป็นคนคนเดียวกันลมหายใจของเรามันต้องคอ <c oughs> นเนกกันอย่างเงี้ยเวลาที่แบบทำเวิร์กช็อปด้วยกันก็มีแบบให้หลับตาหรือว่าทําอะไรพร้อมกันแบบเยอะมากๆแล้วมันก็ยากมากๆด้วยค่ะคือเหมือนก็เป็นคนเดียวกัน ใช้ระบบเดียวกันใช่ค่ะดเรียกว่าเป็นเรื่องที่ทา้าทายมากท้าทายมากค่ะอย่างที่เราเห็นมีนักแสดงเยอะมากมีมไนะอไนท์ยยังไงกับการที่เกิดกับกลุมตัวนักแสดงที่หนีแบบเ,ก,เ,ก,เกิดพัวกนเล่เยอมาหอขนาดนจริงๆแล้วหนูตื่นเต้นนะเพราะว่ามีแต่คนที่แบบว่าเราเห็นผลงานของเขาแล้วมันว้าวมากรวมถึงคนที่แบบเราอาจจะไม่รู้จักกันมาก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ถามเขาว่าเอ๊ย พี่คงเดชเขาแบบไปเจอเธอมาจากไหนเขาก็แบบออกโปรเจกต์จบของเราเองอะไรอย่างเงี้ยหนูแบบเฮ้ยพี่เดชหามาจากไหนเนี่ยเก่งมากแล้วทุกคนแบบเก่งแบบเก่งกันทุกคนเลยค่ะแต่พอวันมีนักแสดงเยอะในหลายบรราจาศคิดปุ๊บจะจบหรือเปล่าปุ๊บเราจะเดชหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเรามีมุนี้หรือกำลังตัวเอ้ไหมคะจริงจริงสิไม่ได้รู้สึกถึงจุดนั้นเลยค่ะอาจจะเป็นเพราะว่าแบบหนูรู้สึกว่าเราคือคนคนเดียวกันมั้งคะหนูก็รู้สึกว่าแบบไม่ว่ายังไงสุดท้ายเราก็คือแอนหนูก็เลยลืมความรู้สึกตรงนั้นไปเลยว่าแบบ อันนี้มันจะเป็นพาร์ทของใครอะไรยังไงทุกคนคือแอนเดอเดียวกันใช่ทุกคนคือคนเดียวกันค่ะตอนที่ล่าตึบล่านะใจใความที่กงคิดว่าน่าจะแบบนี้อะไรสนุกๆเยอะมากมายประทับใจเวติโกค่ะเพราะว่าโหน่ากลัวมากจริงๆแล้วทุกคนอาจจะแบบเห็นในทีเซอร์แค่แบบบ๊อบเปิมแวมใช่ไหมคะแต่จากใจสิกเลยคือมันน่ากลัวจริงๆแล้วหนูรู้สึกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้มันดูแบบ มีนัยยะรวมไปถึงสถานที่ที่เราใช้อะไรอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่าฝ่ายสถานที่แล้วก็ทีมงานทุกคนเองก็คือตั้งใจมากๆที่จะทำให้ภาพย,ายนตร์เรื่องนี้แบบมีมินิ่งในทุกๆอย่างเลยลค่ะเล้วการแต่งากับเพื่อนๆนักแสดงอะีพอผูอ้หญิงมาเจอกัน,กนมาเตนตทโลกอะมัออนมีเรื่องที่แบบเราไม่ได้เยอะว่าเขาตลกจริงๆคะ่ะ <c oughs> แต่ก็แบบก็รู้สึก,กว่าวุ่นวายดีเหมือนกันนะแต่ว่าเหมือนทุกคนก็ดูยงยงเหมือนกันเนาะเพราะว่าแบบ มาถ่ายกันคนละวันอะไรเงี้ยหรือว่าแบบฮ้ยอาจจะไม่เคยเจอกันมาบ้างอ่างเงี้ยตอนแรกก็จะมีเขินๆกันแต่สักพักหนึ่งก็จะเริ่มแบบอ่ะจับกลุ่มเมสาแลาวยาวๆเลยค่ะ <c oughs> เหมือนจะบปะะูใส่กันแล้วใช่ <c oughs> หนูก็ไม่กล้าถามเขาเหมือนกันเนาะเออแบบแต่พี่เด็กก็คือยมมากจริงๆยงกว่าตอนไปบ,บีบีลองคก็คือไม่ไหวแล้วจะหลับแล้วที่เห็นแอบเห็นวอย่างน้เรื่องราวมันค่อนข้างมีความแฟนตาซีค่อนข้างสูง สิไม่รู้เหมือนกันนะว่าทุกคนรู้จักโมเมนต์ loss identity หรือว่าหรือเปล่านะคะแบบหมายถึงรู้สึกว่าบางทีเราก็รู้สึกว่าตัวเราเองหายไปหรือก็เริ่มแบบไม่มั่นใจว่าแบบทุกวันนี้ที่เราแบบใช้ชีวิตอยู่เนี่ยเรามีความสุขบ้างหรือเปล่าแล้วแบบจริงๆแล้วเราอยากเป็นแบบไหนอย่างเช่นบางคนเนี่ยเวลาเขาโกรธอะเขาก็ต้องเก็บมันไว้ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วเขาจะรู้หรือเปล่าว่านี่มันก็คือส่วนหนึ่งของเราอะไร หนูรู้สึกว่ามันมีหลายๆพาร์ทเลยไม่ว่าจะเป็นแบบการยอมรับตัวตนของตัวเองหรือว่าอาจจะเป็นการทําความรู้จักหรือว่าทําความเข้าใจของตัวเองมากขึ้นอย่างเงี้ยหนูก็รู้สึกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้น่าจะให้อะไรหลายๆอย่างกับทุกคนค่ะอย่างที่เราบอกมีตัวนึงที่น่าสนใจมากชื่อเบติโกัคที่เป็นปีศาจวานใช่ช่อยากมีเร่าสึกเลยวเราคิดว่าปีศาจนต้องเปลียนได้กับอะไรเราเออให้เราตื่นอย่อะไรจริงๆน่าสนใจมากหนูก็ ไม่ได้คาดคิดคือหลายๆคนอาจจะรู้สึกว่านี่มันคือปิศาจกวางเวติโกอาจจะรู้จักแค่นั้นใช่ไหมคะแต่ว่าเวติโกเนี่ยเขาก็จะมีที่มาประมาณว่าแบบเขาอ่ะจะออกมาแล้วเขาก็จะกินคนทีนี้สซิกก็รู้สึกว่าคนในที่เนี้ยมันอาจจะหมายถึงกินกินตัวตน identity ของเราด้วยหรือเปล่าเนี้ยเขาอาจจะหมายถึงเป็นบุค,คลิกหนึ่งที่อาจจะแบบเป็นการแบบมาฆ่าตัวตนหรือว่าค่อยๆแบบดิลีตตัวตนที่อยู่ภายในตัวเราอะไรหนูรู้สึกว่า เวทีโกอ่ะมันเล่นได้หลายความหมายมากๆค่ะแต่ก็จะรอดูเหมือนกันนะว่าแบบพี่เดดเขาจะเรียบเรียงเรื่องราวสือออกมาในแง่ไหนใช่เพราะว่าหนูก็ผล่ออกมาแค่สนาทีเหมือนกันหนูก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าสนาทีที่เหลือจะเป็นยังไง <c oughs> ต้องไปดูดียวใช่ค่ะแล้วพี่อยากรูว่าโทรคนแอนมันมีความดีะรอีกงกับนตีตีว่าหนูรู้สึกว่า แอนกับหนูเนี่ยเหมือนกระดาษเปล่า hmm. ค่ะหนูรู้สึกว่าทุกคนน่มีชีวิตเป็นของตัวเองเ,เราสามารถเขียนเรื่องราวของตัวเองได้ด้วยแบบพื้นที่จํากัดที่เรามีบางคนอาจจะได้กระดาษแบบเท่าโพสต์อิตอย่างเงี้ยบางคนอาจจะได้กระดาษแบบยาวหน่อยอะไรเงี้ยแต่หนูรู้สึกว่า mm hmm. พวกเรามีสิทธิ์ที่จะเขียนเรื่องราวของตัวเองลงไปได้สิก็เลยรู้สึกว่าไม่ว่าแอนหรือสิกอย่างเงี้ยเราไม่รู้เลยว่าตัวตนเราเป็นยังไงจนถึงตอนนี้ที่เราใช้ชีวิตมาเนี่ยเราก็ยังคงไม่รู้ว่าตัวเราคืออะไรแล้วหนูก็รู้สึกว่าเรามีโอกาสที่จะแบบ เขียนตัวเราอะเพิ่มขึ้นมาอีกได้ว่าเราจะเป็นยังไงซึ่งมันจะถูกถ่ายทอดอยู่ในหนังเรื่องนี้ได้เลยใช่ค่ะยังไม่ถามอะไรเงี้ยเหมือนกันหรือการแสดงมันทำให้พัฒนาทักษะหรือว่าอะไรในการแสดงขึ้นแค่ไหนหนูรู้สึกว่านี่เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเพราะว่าเราก็คงไม่ได้มีโอกาสมาแสดงกับนักแสดงที่เยอะขนาดนี้ค่ะเราก็ได้เรียนรู้การแสดงจากคนอื่นมากกว่าเพราะปกติเราก็จะมีแค่เรากับ ครูที่สอนใช่ไหมคะแต่ว่าในคราวนี้เราได้มานั่งดูคนอื่นแสดงแล้วเราก็ได้แบบสัมผัสฟีลลิ่งจากเขาอะที่แบบมันเลียวกว่าในภาพยนตร์อะภาพยนตร์มันคือในจอใช่ไหมคะแต่อันนี้คือเรานั่งดูเขาแสดงต่อหน้าเลยอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่าหนูได้รับ i n s p ป r a t i o นด้วยทำให้เราได้เชื่อในการทหมือนเพิ่มขึ้นใช่แบบรู้สึกว่าเอ้ยเราถ้าเป็นเราล่ะเราจะเป็นแอนในแบบไหนอะไรเงี้ยน่าสนใจค่ะขอางที่คงเด็ดด้วยแล้วก็รวมโดยการแสดงที่ถึงว่าห้าคะแนน รู้สึกว่าภาพยนตร์แนวแนวเนี้ในไทยอาจจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่ใช่ไหมคะปกติพี่คงเดชเนี่ยเขาก็จะเล่าอะไรที่มันแบบดีบๆแต่ว่าในรอบนี้เล่ามาแนวราทึีขวัญหรือว่าสยองขวัญหนูก็เลยรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่อยากให้คนไทยได้ดูว่าเป็นแบบผลงานเดียวกันของคนประเทศเดียวกันด้วยเนาะก็เลยแบบอยากให้คนได้ลองมาดูแล้วก็มาดูว่าเราจะสามารถนําเสนอเรื่องราวแนวแนวนี้ออกมาได้ในรูปแบบไหนคะ่ะมันได้เป็นเศษแน่นอนที่สุงใช่ จริงๆแล้วหลักๆเลยก็คืออยากจะฝาก Face of Anne เนี่ยแหละเพราะว่าเป็นผลงานที่ตั้งใจทํามากๆรวมถึงนักสแสดงอีกหลายๆคนเองรวมถึงทีมงานด้วยแต่ก็หลังจากนี้อาจจะมีซิงเกิลอัลบั้มที่1รุ่นที่1ของรุ่นที่1 b ่งบีเนะคะหดูขอเรียบเรียงใหม่ได้ไหมคะ <laughs> เอาเป็นอัลบั้มซิงเกิลของรุ่นที่ 1, 1> นั่นละคะ <laughs> <laughs> ่นนะก็ <laughs> <laughs> ขอฝากทุกคนติดตามด้วยนะคะ <laughs> ปีนี้ค่ะแต่ว่าแบบเมื่อไร่ก็คือต้องอุ้บไวทีนึงละกันแต่ได้เห็นแน่นอนการรวมตัวรุ่นรุ่นแรกใช่ค่ะรวมถึงคอนเสิร์ตของรุ่นที่หนึ่งด้วยค่ะเตรียมตัวกันแล้วใช่คะนิดนึงค่ะเดิมๆมแล้วค่ะแต่คอนเสิร์ตเร็วไก่อนอุ้บไวก่อนค่ะเดี๋ยวไปถึงได้เนาะ เหมือนที่บอกเมื่อกี้เลยว่าสิรู้สึกว่าตัวเองเป็นกระดาษเปล่าะคะ่ะตอนนี้สิก็ยังไม่ได้เขียนเรื่องราวของตัวเองเลยว่ามันจะเป็นแบบไหนดูก็อยากรู้เหมือนกันว่าสิจะสามารถทําอะไรต่อไปในอนาคนได้ก็อยากจะลองเปิดรับโอกาสาใหม่ๆที่กําลังจะมาถึงใ,ในชีวิตของเราะคะ่ะแล้วก็ลองดูดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง <laughs> ยังบอกแฟนคลับไม่ได้เหมือนกันเพราะว่ายังไม่รู้เลย ไม่เคยมั่นใจในผลงานการแสดงตัวเองเลยค่ะก็คิดว่าถ้ามีโอกาสก็อยากจะลองดูสักครั้งหนึ่งคช่ไมแต่อย่างที่บอกว่าเราประสบความสำเร็จมากๆในการแบบ BNK ที่อยากท้งเล่นว่าอะไรจทำร้สึกขอจบการศึกษาดีกว่าออกไปท้าทายสิ่งต่งด้วยความที่ BNK เนี่ยเขาก็จะมีเป็นหลายๆรุ่นใช่ไหมคะแล้วหนูก็รู้สึกว่ามันถึงเวลาผัดเปลี่ยนแล้วหนูก็อยากจะเห็นน้องๆหลายๆคนเด็กสาวผู้มีความฝันทั้งหลายขึ้นมาทำตามความฝันของตัวเองค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่า มันอาจจะเป็นจุดที่เรารู้สึกพอใจแล้วเราก็อยากจะเปลี่ยนมาเป็นฝ่ายเชียร์น้องๆแทนแล้วมากกว่าอืมแล้วก็เแบบประสบการณ์วีอเาจบแล้วรนอยากูว่ามาอนดีมามางรีวิธีเลือกแะกดือเือังานยัไง่นยิตัเก์้ว่าฉันอยากจะท้การติมีบน จริงๆแล้วอะถ้าจากใจหนูเลยนะหนูแอบอยากแสดงบทแบบโรแมนติกบ้างค่ะเพราะว่าจริงๆสิกก็คือแบบได้แนวเพื่อนฝูง<ช>รักเพื่อนหรือไม่ก็แบบแนวลุน้นรถถืขวัญตลอดเลยอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบเอ้ยอยากจะลองมีโมเมนต์แบบสาวน้อยไวไ้แรกแย้มบ้างนะอะไรอย่างงี้<ช>ค่ะคือจากทุกคตอนนีนะคะใช่หึหึ่ก็ไม่อยากลองบทอะไรเป็นัานที่มันได้โชว์ได้ความสดใสหน่้ยใช่ค่ะแต่จริงๆหนูก็ชอบเรื่องดีๆแบบนี้เหมือนกันนะมันดูแบบ ทำให้เราย้อนกลับมาถามตัวเองว่าเออแล้วเราล่ะแบบอ่านบทเราก็ต้องถามตัวเองตลอดเลยว่าแล้วเราล่ะรู้สึกยังไง้เรากการแสดงแบบสสยหรือว่ารมนติอะไรอย่าง,างาเงี้ย,ยอยาบบกใครเป <พอ S 2> ยหรือจริงๆสิงสิงรู้สึกว่าเปียเนอ่ะมีแฟนไม่ได้ใช่ไหมคะเพราะงั้นเราก็เลยแบบอยากจะเห็นตัวเองใน<ม>บทแบบกุุงกิ้งด้วยเหมือนกันว่าแบบเอยถ้าเกิดเราแบบ แสดงเป็นคนมีความรักว่าจะเป็นยังไงอยากมีบทขั้นรักใช่อยากมีบทข้างรักบ้างค่ะแล้วนี่มันเป็นทามมิ่งที่ดีมากที่หนูจะได้แสดงบทข้างรักตอนนั้นะคะผู้หญิงกำลังทุกคนนะใช่ค่ะอยากรู้ว่าจากไอดอลก็สู่กาแสดงมันไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะหลายคนจะติดมาไอ้พวกจะนู่นี่นั่นอะไรเนี่ยอยากรู้ตรงนั้นมันเป็นอุปสรรคอะไรทําให้เราต้องพยายามพิสูจน์เอยในง่งี้มากหลายๆอย่างเลยนะคะสิครู้สึกว่าจริงๆแล้วก็ได้มีโอกาสทํางานมาหลายอย่างมากไม่ว่าจะเป็นงานภาาอะไรอย่างเงี้ย สิกก็รู้สึกว่าการกระโจนเข้ามาในจุดจุดเนี้ยมันก็เป็นจุดที่มีความท้าทายเหมือนกันเพราะว่าหลายๆคนเองรุ่นพี่หลายๆคนที่เป็นนักสแสดงเนี่ยเขาก็สร้างผลงานไว้ดีมากๆรวมถึงตัวหนูเองก็ไม่ใช่คนที่มีความมั่นใจอะไรมากขนาดนั้นแต่สิกรู้สึกว่าเหมือนเราได้รู้จักตัวเองมากขึ้นนะคะปกติเราทํางานเป็นไอดอลเนี่ยเราก็จะอยู่ในโหมดที่มักจะให้กําลังใจผู้อื่นใช่ไหมคะแต่ว่าพอเราได้มาเปลี่ยนเป็นแบบคนอื่นอย่างเงี้ยหนูก็เลยรู้สึกว่าแบบเออ ไม่รู้เลยว่าเราจะได้แบบมีโอกาสเปลี่ยนเป็นคนอื่นอีกทีเมื่อไหร่แบบอาจจะรู้สึกสนุกกับการแบบได้สวมบทบาทเป็นคนอื่นมากขึ้นก็ได้แต่มันก็ท้าทายเหมือนกันกนะเพราะว่าหลายคนก็จะรู้สึกว่าแบบเราอาจจะทําตรงนี้ได้ไม่ดีหรือเปล่าเพราะว่าเธอเป็นไอดอลเนะาะเธอไม่ใช่นักแสดงมืออาชีพอนะไรเงี้ยก็น่าจะชาร์เลนจ์เยอะมากเลยค่ะช่วงแรกแต่เราก็ได้รางวัลนักแสดงสดเยี่ยมของเาะไม่ใช่ใ<ค>นซีร,รีส์ จริงๆสิกรู้สึกว่าทุกครั้งที่ได้รางวัลมาเนี่ยมันไม่ได้มีความหมายเฉพาะตัวกับสิกเลยนะสิกรู้สึกว่ามันมีความหมายกับทีมงานมากกว่าเพราะหนูรู้สึกว่าคนที่ส่งหนูมาถึงตรงนี้ได้มันไม่ใช่ตัวหนูเองอย่างเดียวมันมีทีมงานทุกคนด้วยถ้าเกิดว่าไม่ใช่บทภาพยนตร์เรื่องนี้หรือว่าถ้าเกิดว่าทีมงานทุกคนไม่ตั้งใจขนาดนี้หนูก็อาจจะมายืนตรงจุดนี้ไม่ได้ก็ได้อ่างเงี้ยคะก็เลยรู้สึกว่ารางวัลนี้อยากมอบให้กับทีมงานมากกว่าคนที่เขาตั้งใจทํางานร่วมกับเราแต่มันก็เป็นการพิส ทุกก็รู้สึกดีใจค่ะแบบเฮ้ยฉันเนี่ยนะได้รางวัลนี้ที่เราสัมภาษณ์เก่าๆก็เห็นว่าเราก็เป็นคนที่ทุ่มหน้าใช่ค่ะอยากดูว่าอะไรเป็นทวามที่เราคาข้าดคาดจักับแบบจริงจริงที่เราอมู่กการมาเพิ่มมากหรือเป่าเพราะว่าจริงๆแล้วเราแค่อยากใส่ชุดสวยๆแค่นั้นเลยค่ะจริงๆแล้วแบบแค่รู้สึกว่าชุดกระโปรงฟูๆเวลาเต้นอยู่บนเวทีอย่างเงี้ยมันน่ารักดีนะอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเราจะมาไกลถึงขนาดแบบได้แสดงภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆก็รู้สึกว่าวันหนึ่งพอเราโตขึ้นอนะอะไรที่เราแบบไม่อยากทําวันหนึ่งเราก็ต้องทํามันอยู่ดีสิ<ม>ก็เลยรู้สึกว่าเออมันอาจจะเป็นช่วงเวลาก็ได้มั้งที่แบบเราต้องเติบโตแล้วพอนนวันนี้เนึกถึงอที่เป็นไจริงๆบ่เราการอบันเทิงจนอยากใชอาชีพจริงจโอ้จริงๆเราคิดว่าคิดว่าไม่สามารถแบบไปยืนอยู่ในวงการบันเทิงได้ขนาดนั้นด้วยซ้ำเพราะว่าทุกคนเองก็คือเกงใช่ไหมคะสิก็เลยรู้สึกว่า ได้เรียกได้ว่ามีโอกาสก้าวเข้ามาก็ก้าวเข้าโข,าข,าข,าขอ,ออกเนี้ยเราก็รู้สึกสนุกดีแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่แบบมันไม่ใช่ทุกคนที่จะได้มีโอกาสทําแบบนี้ค่ะหนูก็ถือว่าคุ้มแล้ว<ม>ในการแบบได้เข้ามาในวงการบันเทิงรอบหนึ่งแต่รู้สึกว่าก่อจะมาถึงวันไม่ใช่เรื่องง่ายผ่านทั้งรอยยิ้มทั้งน่อยอย้ รู้สึกว่ามีสติขึ้นเยอะมากเลยค่ะเพราะว่าเมื่อก่อนเราก็เป็นเด็กอะเนาะ mm hmm. เราก็จะมีบางครั้งที่เราใช้คําพูดหรือว่าคิดอะไรแบบไม่ได้กันกองให้ดีอะพอโตขึ้นมาก็รู้สึกว่าเออตอนนั้นเราทําอะไรลงไปเง,งี้ยก็แต่จริงๆก็จะไม่เสียใจกับสิ่งที่ตัวเองเคยทําเลยเพราะว่าสิกก็รู้สึกมาตลอดว่าสิ่งที่เราทําผิดพลาดเนี่ยมันเป็นบทเรียนครั้งใหญ่นะ แล้วก็เชื่อว่าทุกคนอ่ะมันไม่มีใครที่จะไม่เสียน้าตาในงานของตัวเองซิก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็อาจจะเป็นบทเรียนของคนคนหนึ่งเหมือนกันในฐานะที่แบบเราก็เคยผิดพลาดมาเียก็รู้สึกว่าอยากจะก้าวเดินต่อไปค่ะแล้วก็อยากจะเป็นตัวเองในเบนเทอร์เวอร์ชันหรือว่าดีมากกว่านี้อย่างที่อยากาเคืมดที่เรารู้สึกโดน จะเป็นเพราะว่าหนูเป็นคนโทรเ o ิร์ตอยู่แล้วก็ได้คะ่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเราแบบห่วงความ p r i นสวตของตัวเองมากๆแบบอะไรแบบเวลามีคนคุ้ยเจอมิวสิคที่นี่อะไรเงี้ยหนูก็จะรู้สึกแบ,บบอุ้ยไม่อยากให้คนเ<ม>จอเลยไม่ปลอดภัยเลยอะไรเง,งี้ยแต่หนูก็รู้สึกแบบเรียกว่าไงดีก็เข้าใจมากขึ้นนะก็เลยคิดว่าอ่ะเราอาจจะใช้ชีวิตอยู่ในวงการบันเทิงอ,อาจจะไปได้ดีมากกว่านี้ก็ได้อาจจะแบบ ยอมรับตัวเองในแบบที่เป็นแบบบางทีเราก็มีโมเมนต์ที่เราไม่ชอบตัวเองเหมือนกันบางทีก็รู้สึกว่าไม่น่าเป็นมิวสิกเลยนะอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เป็นมิวสิกเราก็อาจจะเราก็อาจจะแบบไม่มีใครรู้จักเราเราอาจจะทําอะไรที่แบบบ้าๆมากกว่านี้ก็ได้อะไรเงี mm. <ๆ>้ยแบบอยู่ๆเดินเดินเราก็เต้นอะไรเงี้ยเออคนก็ไม่รู้จักเราอยู่ดีอะไรเงี้ยแต่พอแบบเป็นตัวเองบางทีก็เลยรู้สึกเสียใจว่าเออพอเป็นเรามันก็เลยทําไม่ได้นะ จริงๆทุกวันนี้ก็ยังทําไม่ได้เลยค่ะเพราะงั้นการแสดงมันก็เลยเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่สิกชอบเพราะว่ามันทําให้หนูไม่ได้เป็นตัวเองทําให้หนูได้เป็นคนื่นให้เราไปสัมผัสในพื้นที่หลากหลายที่เราไม่ได้สัมกัารเป็นคนดังไม่คนกับการโด่งดนงาดนจากดาวมอกหวังเลยวิธีรับมือังไงกับอะไเราจะรับมือสิ่งรับอะไรสิกรู้สึกว่าจริงๆทุกคน ไม่ใช่แค่สิ่งไม่มีใครรับมือได้จริง,รงๆหรอกคะ่ะทุกคนเขาต้องแบบมีโมเมนต์ที่รู้สึกทนไม่ไหวบ้างหละแต่ว่าเขาแค่เลือกที่จะแสดงออกมาในแบบที่แตกต่างกันไปบางคนบอกว่าเข้มแข็งแต่เราจะรู้ได้ไงว่าจริงๆเขาแบบเข้มแข็งหรือเปล่าอะไรเงี้ยสิงรู้สึกว่าสิ่งนี้มันจะไม่สามารถจัดการได้ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้เริ่มต้นจากคนที่คอมเมนต์<ม>เพราะาหนูรู้สึกว่าทุกคนอะต่างมีสิทธิ์ที่จะพูดอะไรก็ได้แต่ว่าบางทีเฮสเปสปีชอะไรเงี้ยสิ็รู้สึกว่าเขาก็มีสิทธิ์ที่จะไม่พูดได้เหมือนกัน ก็อยากจะให้ทุกคนแบบที่พิมพ์มาจะนึกถึงนิดนึงเรียกว่าคิดถึงใจเราหน่อยว่าถ้าเกิดคำคำนี้เป็นเขาเขาได้ยินเขาจะเสียใจไหมแล้วมันสมควรพูดออกมาจริงๆรหรอเงี้ยหนูรู้สึกว่าไม่อยากให้ใครแบบต้องมาโดนทําร้ายแค่เพราะว่าคําพูดจากคนคนหนึ่งที่เขารู้สึกไม่ชอบเราแล้ววันนี้เราสตรอบพวกคำนวิจาหรือราว่าอะไรนี้นะวันนี้โนนี้นั่นสินะคะหนูก็เคยแบบว่า ถามคนรอบตัวหลายๆคนแล้วกันเขาก็บอกมาเหมือนกันว่าบางทีเราก็ต้องเลือกนะว่าใครที่แบบเรารักแล้วเขาก็สําคัญต่อตัวเราเองจริงๆเราไม่จําเป็นต้องแบบสนใจทุกคนก็ได้อย่างเงี้ยหนูก็รู้สึกขอบคุณที่เขาทําให้หนูแบบมาถึงคําพวกคอมเมนต์แย่ๆนะเขาทำให้แบบเราเติบโตขึ้นอย่างเงี้ยแล้วก็ก็ยังโกรธเขาอยู่ดีก็ให้อภัยไม่ได้อยู่ดีก็โตขึ้นแล้วมั้งค่ะแต่วันหนึ่งจะกล้าขวัญจะได้ใช่วันหนึ่งค่ะ ถ้าเกิดเริ่มตั้งแต่ตอนเขาวงนะคะน่าจะประมาณ5ปีได้แลคะีนการท่าเริ่มีควเป็นข้ะคอไเได้รยนอได้ข้อค,คิดเลยจากกาันยอะมากแบบเรียกว่าเปลี่ยนชีวิตหนูเลยค่ะแบบเปลี่ยนทุกอย่างเลยหนูไม่สามารถแบบระบุดได้ว่ามันคืออะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าแบบมันเปลี่ยนทุกอย่างเลยจริงๆให้ทั้งคุณแล้วก็ให้ทั้งโทษค่ะจำกหลอหลอไเรา สิ่งที่เราภูมิใจที่สุดในชีวิตใช่หรออุ้ยยิ้มให้ถือมันแล้วึเฮ้ยดีใจว่าทำมันได้อะไรอย่างเงี้ยก็น่าจะรู้สึกดีใจที่ได้มาเป็น BNK ค่ะเพราะว่าเขาให้โอกาสหนูเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นแบบร้องเต้นอะไรเงี้ยถ้าเกิดไม่ได้เข้ามาใน BNK มันก็จะไม่เป็นหนูในวันนี้เลยแล้วมองว่าเประสบความสำเร็จอะไรจากความน่วยเลย้โหคำว่าประสบความสำเร็จมันเป็นอะไรที่วัดยากมากเลยเนาะบางคนมันก็คือแบบ เรื่องเล็กๆบางคนก็คือเรื่องใหญ่ๆเนี่ยจริงๆแล้วการความประสบความสําเร็จของสิ่งเนี่ยมันไม่ใช่การแบบว่าได้รางวัลหรือว่าการได้แบบว่าอะไรเลยอะค่ะแต่มันคือการที่แบบว่าเราได้มาเจอแฟนคลับของเราแล้วแบบมันมีใครสักคนที่มาช่วยรักเราในส่วนที่เราอาจจะแบบเฮ้ยฉันแบบเคยไม่ชอบตัวเองมาก่อนเนี่ยแต่ว่าตอนนี้มันมีคนที่แบบมาช่วยรักเราแล้วเราก็แบบรักเขาหนูก็เลยรู้สึกว่าเออมันอาจจะเป็นสิ่งประสบความสําเร็จเล็กๆที่แบบทุกคนไม่อาจจะแบบมองข้ามไปอะไรเงี้ยหนูรู้สึกว่านี่แหละคือสิ่งสำ ในเรืถึงถ้วยรามันม่อเรองอะไรแบบนี้โอ้โหว่าแบบมันมันจะแบบไม่มีมาได้เลยถ้าเกิดเราแบบขาดทุกคนที่ให้กาลังใจเราเนี่ยแล้วถ้าพูดถึงอไอเดแบบอร์กันแล้วลวันนี้เราใช้ชีวิตไอดอแบบช่แวี่ทำเรืงแบบว่าอเดร์ยบบอยโห สำหรับซิกคือบุคคลที่ให้แรงบันดาลใจค่ะเพราะหนูรู้สึกว่าไอดอล,ลหลายๆคนเขาจ,จะใช้คําว่าแบบเป็นบุคคลตัวอย่างใช่ไหมคะเป็นแบบไอดอลอะไรเงี้ยนะแต่สำหรับซิกคือเขาไม่ได้เป็นแบบบุคคลตัวอย่างอะไรเลยเขาเป็นแค่แรงบันดาลใจที่แบบเราเห็นเขาทําอะไรสักอย่างแล้วแบบเขาทํามันได้ดีหรือว่าเขามีความสุขในสิ่งสนะิ่งนั้นแล้วมันกลายมาเป็นความสุขของเราอะไรเงี้ยซิกก็เลยรู้สึกว่าอาจจะเป็นบุคคลที่ใช้คําว่าเป็นแรงบันดาลใจค่ะ นึกถึงเราเหรอมีคำไหนที่อยากให้แบบอ้ากขึ้นมาเลยเนี่หรอยากว่างเลยอะ Music เหรอคะ Introvert ละกันกลับมาที่คำนี้อยู่ดีไม่เลือกคำที่ impact แต่ว่าเลือกคำที่ basic ละกันค่ะเลือกคำที่เป็นตัวตเราแต่แรกใช่ค่ะ นะหลายๆคนก็จะรู้สึกว่าการเป็น e x t r o v e r t หรือว่าการที่แบบเรียกว่าอเป็นคนเปิดเผยอาจจะเป็นสิ่งที่จําเป็นต่อการเป็นแบบบุคคลในวงการบัน <ๆ S 1> เทิงใช่ไหมคะแต่หนูรู้สึกว่าคําำนี้มันเป็นสิ่งที่บ่งบอกว่าสุดท้ายแล้วหนูก็ยังเป็นแค่เด็กผู้หญิงคนหนึ่งอยู่ดีอย่างเงี้ยหนูก็เลยรู้สึกว่าเออมันอาจจะเป็นสิ่งที่อธิบายให้พวกเขาเข้าใจถึงเราได้มากที่สุดอัอเดตเรืรอรอ่องบัวบานมาได้อยากายจะรู้ว่าวันนี้คนที่จะชนะใจเราได้ต้องมีลักษณะนิสัยยังไงที่แบบเห็นแล้วแบบ อันนี้แหละชนะใจโอชนะใจในเงี้ยแบบรักๆอะไรเงี้ยหรอคะ <c oughs> อยู่เฉยๆก็พอค่ะ <c oughs> <c oughs> หนูแบบกลัวคนที่แบบเข้าหาเราด้วยแบบมิวสิ่อะไรเงี้ยเ <c oughs> พราะหนูแบบเป็นคน introvert อนะเนาะพะงันอยู่เฉยๆก็พอค่ะเราก็จะรู้สึกว่าโอยเธอดูนิ่งดีจังเลยฉันอยากเข้าไปหาเธออะไรเงี้ยไม่ต้องเป็นคนใจดี ใช่ค่ะแค่อยู่เฉยๆแล้วเดี๋ยวแบบจะเข้าไปหาเพราะว่าสิ่งป็นคนแบบรู้สึกว่าถ้าเกิดเราจะรักใครสักคนเน่ะเราจะรักอดีตของเขาแล้วเราก็จะรักอนาคตที่เขากําลังจะเป็นด้วยเพราะงั้นหนูรู้สึกว่าการเรียนรู้ใครสักคนมันเป็นสิ่งที่จําเป็นไม่จําเป็นต้องเป็นคนแบบไหนให้เราเลยเราจะแบบไปรู้จักคนเองอยู่เฉยๆเขาจะรักก็รักใช่ไหมใช่โอ้ใช่ถูกต้องค่ะดเือี่ดก่แล้ววันนี้เราก็เป็นคน แล้วมักจะโดนแฟนคลับดุอยู่บ่อยๆว่าแบบมิวสิกไม่ค่อยอัปเดตอะไรเลยอะไรเงี้ยค่ะหนูก็บาลานซ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เหมือนกันใช่แบบเราก็แบบเอ้ยไม่ค่อยอัปเดตอะไรให้แฟนคลับเห็นแต่หนูก็รู้สึกว่าหนูต้องเลือกสิ่งที่เรารู้สึกทาแล้วสบายใจมากที่สุดอลค่อหนูไม่อยากจะฝืนตัวเองให้เขาเห็นเลยเพราะงั mm hmm. ้นก็เลยรู้สึกว่าหนูจะไม่บาลานซ์แบบนี้ต่อไป <laughs> mm hmm. ชัน่สิบสอหรอแล้วนนี้เป็นยังไงนอีความรักเหรอคะอืจริงๆเราไม่ได้นึกถึงเรื่องนั้นเลยอ่ะเพราะว่าแบบจริงๆเราก็ใช้ชีวิตแบบได้รับความรักจากแฟนคลับมาเรื่อยๆอยู่แล้วใช่ไหมคะเราก็เลยรู้สึกว่าเราไม่ได้จําเป็นต้องมีใครที่มารักเราไปมากกว่านี้แล้วอะไรเงี้ยหรือว่าเราก็ยังไม่ได้รีบมีใครที่แบบเราจะไปรักเขาเหมือนกันอะไรเงี้ยก็เลยเดี๋ยวค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่าแล้วความรู้สึกนั้นมันอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตก็ได้ก็อยากให้แฟนคลับยอมรับ ในวันหนึ่งที่หนูกําลังจะเป็นด้วยเหมือนกันว่าแบบเอ้ยหนูอาจจะไปรักใครสักคนอะไรอย่างเงี้ยนี่ยังความรักก็เลยยังเปให้แนแฟนคลับไปก่อนใช่ใช่ยังเป็นค<ท>นแฟนคลับอยู่งั้นพี่ต้องทำอะไรมาไหก็คือเพื่อนเพื่อนเรียนเค้กเพื่อนเพืนที่เรียนเ้วมันมีความหมายยังไงกับเรามีความหมายเยอะมากถึงมากที่สุดเลยค่ะหนูแบบอาจจะอยู่ถึงเรียนเคไม่ได้จนถึงตอนนี้ถ้าเกิดแบบเพื่อนๆไม่อยู่แล้วอะไรเงี้ยหนูก็เลยรู้สึกว่าแบบคือ มันมีจุดที่ต่อให้เราบอกว่าเราลักแฟนคลับใช่ไหมมันก็มีจุดที่เขาทดแทนไม่ได้เหมือนกันบางจุดที่แบบแฟนคลับไม่มีทางเข้าใจเราค<ม>่ะแต่ว่าคนที่แบบเข้าใจเราอะไรเงี้ยก็คือเิมเบอร์เองแบบแม้แต่ผู้ปกครองก็ยังไม่เข้าใจอะไรเงี้ยหนูก็เลยไม่รู้เลยว่าเราจะหาเพื่อนที่แบบว่าเข้าใจเรามากขนาดนี้ได้ดีขนาดไหนแบบเออหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วเงี<ม>้ยก็แบบ รักเพื่อนวินเคมากจริงๆแบบถ้าเกิดสมมุติแบบแฟนคลับมักจะแบบเอ้ยมิวสิกแบบรักเมมเบอร์หรือว่าแฟนคลับมากกว่ากันหนูรักเมมเบอร์มากกว่าเคยบอกเขาไปแล้วว่าแบบเพื่อนๆสําคัญสําหรับเรามากจริงๆอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแฟนคลับในใจแล้วเราจะรา้แฟนคลับเพิ่อีกแฟนคลับแล้ววันนี้มีความหมายยังไงกับมิวสิกบ้างอือเรียกว่าเป็นกําลังใจที่ดีค่ะเวลาเขาแบบมาคุยอะไรกับเราเนี่ยแล้วเราได้มีโอกาสให้กําลังใจเขาหรือว่าแบบ สิ่งเล็กๆน้อยๆที่เรารู้สึกว่าเมื่อก่อนนะเรารู้สึกว่าเด็กผู้หญิงคนนี้ไม่สามารถทําได้เลยแต่วันนี้เราได้มีโอกาสทํามันแล้วเราเห็นเขาแบบขอบคุณที่แบบแค่เราพูดว่าแบบเป็นกําลังใจให้นะแล้วเขาแบบเอ้ยรู้สึกว่าสิ่งนี้มันมีความหมายอะแล้วเรารู้สึกเหมือนแบบสิ่งที่เราต้องการจะสื่อมนไปถึงเขาแล้วอะไรเงี้ยหนูก็เลยรู้สึกดีใจที่อย่างน้อยแบบในชีวิตนี้เราก็ได้มีโอกาสเป็นกําลังใจให้กับใครสักคนแล้วเขาก็ได้รับมัน อบเวลาแฟนขับพูดคาว่าแบบอยากทําอะไรทําเลยเดี๋ยวจะแบบรอดูเองว่าอยากทําอะไรอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยรู้สึกเออมันเป็นความรักที่แบบเรียบง่ายดีนะเขาไม่ได้แบบต้องการที่เราทําอะไรไปมากกว่านี้หรือว่าเขาไม่ได้แบบว่าต้องการอะไรเลยเขาแค่แบบอยากทําอะไรทําเดี๋ยวเขาจะซัพพอร์ตเองค่ะความรักที่ไม่ได้คาดหวังให้เราเป็นแบบนี้แบบนี้ใช่ใช่เขาก็แบบจะหายไปเป็นเดือนก็ได้เดี๋ยวรออะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลยรู้สึกว่าเออแบบเขาเข้าใจเรานี่นาเข้าใจคนที่โทรไปแบบเรา lo hizo para อยากฝากแฟนๆทุกคนนะคะให้ทุกคนแบบติดตามภาพยนตร์เรื่อง Face o f d ด้วยเพราะว่ามีม mm ิวสิกกับเจนนี่ด้วยทุกคนเองก็ได้จะรอตั้งใจดูมากๆเลยนะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็กำลังจะมีซิงเกิลของรุ่นที่หนึ่งแล้วเป็นอัลบั้มนะคะก็อยากให้ทุกคนรอติดตามด้วยว่าเพลงมันจะออกมาเป็นแบบไหนแล้วหนูเ mm hmm. ชื่อว่าทุกคนจะต้องชอบมากๆแน่นอน,นะคะ่ะขอบคุณทุกคนที่คอยซัพพอร์ตมาเลยตลอดเลยนะคะสุดท้ายนี้ก็อยากให้ทุกคนรักษาสุขภาพแค่ทุกคนมีความสุขกินอิ่มนอนหลับแฮปปี้ในทุกๆวันก็เป็นความสุขส 22กับ d e l i n น w วลุ้นรับของรางวัลยิ่งใหญ่พร้อมเชียทีมท,ที่คุณช,ชื่นชอบร่วมของรางวัลมูลค่ากว่า10ล้านบาทข้อกำหนดและเงื่อนไขกติกา,าการเข้าร่วมกิจกรรมต้องเป็นไปตามนโยบายที่บริษัทกำหนดเพิ่มเติมคลิกเว็บไซต์ d e l i n e w c o g h